ก่อนที่จะมีแฟนเนี่ยก็ช่วยตัวเองอย่างหนักหน่วงมาละ แบบเยอะมากต่อวัน แล้วก็พอมีแฟนเนี่ยก็ยังเหมือนเสพติดการช่วยตัวเองอยู่แบบเนี้ย อย่างนี้จะถือว่าเป็นเข้าข่ายการเสพติดการช่วยตัวเองหรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นเกิดอะไรขึ้นหรือว่าแค่ปกติหรือเปล่าครับ
ครับ ตรงนี้ต้องวิเคราะห์ให้ดีครับหลายคนถามแบบนี้มามากเลยหลายคนมาถามหมอด้วยนะครับว่าเสพติดการช่วยตัวเองหรือเปล่าหรืออย่างหนึ่งบางคนเสพติดหนังโป๊หรือเปล่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องมองแบบนี้ครับว่าถ้ามีผลจริงเนี่ยเราจะมีคำว่า impairment หรือว่า malfunction เกิดขึ้นในขณะที่เรามีคู่นะแปลว่าอย่างนี้ครับแปลว่าถ้าเราช่วยตัวเองแล้วใช้มือจนติดมือแล้วมีปัญหาทุกข์ใจจนมีเพศสัมพันธ์กับคู่เราไม่ได้ถ้ามีเพศสัมพันธ์กับคู่เราสอดใส่แล้วแข็งไม่สุดสอดใส่แล้วเหี่ยวก่อนที่จะเสร็จสอดใส่แล้วคิดถึงแต่เรื่องของมือของเราที่เราเคยใช้มือมาตลอดอันนั้นเนี่ยถือว่ามีเรื่องของ malfunction หรือว่า impairment ก็คือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นอันนี้จะถือว่าเสพติดการใช้มือจริงเราต้องมาบำบัดนะครับเราทำเพศบำบัดให้โดยการให้หมอทำให้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะเช่นบังเอิญท่านเนี่ยใช้มือบ่อยๆก่อนมีคู่ช่วยตัวเองวันละ2ครั้งสัปดาห์หนึ่ง14 ครั้งต่อวันและพอมามีแฟนก็มีเพศสัมพันธ์ได้ตามปกติเช่นสัปดาห์ละ3ครั้งและส่วนที่เหลือยังต้องการอยู่เพราะว่าอารมณ์ทางเพศเราเยอะเช่นอายุน้อยเป็นวัยรุ่นนะครับยังแข็งแรงปึงปังขอช่วยตัวเองเพิ่มหน่อยอันนี้ไม่ต้องกังวลใจครับอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับฉะนั้นเราเน้นหลักๆว่าความติดมือนั้นมีผลต่อเพศสัมพันธ์กับคู่เราหรือเปล่าตรงนี้จะเป็นตัวช่วยบอกว่าจะต้องมาพบหมอเพื่อการบำบัดหรือยังเราพูดกันเต็มอิ่มเลยนะครับเรื่องของการช่วยตัวเองของคุณผู้ชายขณะที่มีแฟนแล้วนะครับหวังว่าคงถูกใจหลายๆท่านแล้วก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่นมากขึ้นเพราะมีความเข้าใจที่ดีขึ้นนะครับและกลับมาพบกับผมใหม่อีกครั้งกับหมออติวุฒิ Sexologist ครับสวัสดีครับ